สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ครับวันนี้น้าหวังก็มาใส่ปุ๋ยข้าวโพดนะครับผม นี่ครับข้าวโพดน้าหวังนะครับ แปลงนี้ก็ได้เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ไม่เขียวเท่าไหร่นะครับ เหลืองๆ วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยให้อีกสักสองลูกนะครับ ตรงนี้น้ำก็พัดเอาไปหมดเลยนะครับ เป็นร่องไปเลยนะครับ เป็นร่องน้ำไปเลย ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับ ฝั่งนี้ก็ สูงสูงต่ำต่ำเขียวอ่อนๆนะครับ ไม่เขียวเข้มก็ไม่เหลืองนะครับ ก็ ต้องใส่ปุ๋ยอีกนะครับ ฝั่งนี้ก็เขียวอ่อนๆเหมือนกันนะครับนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆที่ ทำไร่ทำสวนนะครับเนาะเวลาการแกะ กระสอบปุ๋ยนะครับ เวลาแกะถุงปุ๋ยเนี่ยครับ มันจะมีเงื่อนมีเชือกนะครับ ที่เขาเย็บปากถุงปุ๋ยมานะครับ แบบนี้นะครับ แกะง่ายมากเลยนะครับ เหมือนกันกับกระสอบข้าวสารนะครับ ก็แกะง่ายมาก เดี๋ยวน้าหวังจะมาแกะให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับผม มันจะมีสองฝั่งนะครับเพื่อนๆฝั่งนี้ ยาวนะครับมันฝั่งนี้ถ้าเราแกะมันจะเป็นการมัดเลยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็มัดไปแล้วนะครับ แกะไม่ออกนะครับ เรามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่มีเชือกอ่าสั้นกว่ากันนะครับ ฝั่งนี้สั้นกว่า ฝั่งนี้เขาจะเอาไว้ยาวกว่านะครับ เป็นการแกะไม่ได้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ ยาวกว่านี้เราไม่ต้องไปแกะเลยนะครับ ให้เรามาเอามุมที่สั้นนะครับ ที่เขาไว้ให้ สั้นแค่นี้นะครับ มันจะมีเงื่อนอยู่นะครับ เนี่ยมันเป็น นี่ครับ เชือกได้เนี่ยครับ จะสอดเข้า เข้าห่วงตัวนี้ไว้นะครับ เนี่ยเส้นนี้มันจะมา ออกมาจากนี้แล้วก็มาพับเข้านี่มาคล้องเส้นนี้ไว้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว แกะเส้นนี้ออกนะครับ นี่ แกะออกแล้วนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ แกะง่ายมากนะครับ เราก็จับสองฝั่งเลยนะครับ ผม นี่แบบนี้นะครับ ดึงออกนะครับ นี่ออกแล้วนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เราไม่ต้องไปตัด ปากกระสอบปุ๋ยนะครับ เผื่อเราเอากระสอบปุ๋ยไว้ใช้งานได้นะครับนี่ครับ ง่ายมากนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ แกะง่ายมากเลยนะครับผม ก็ เป็นวิธีการแกะถุงปุ๋ยนะครับ เคล็ดลับการแกะถุงปุ๋ยง่ายๆนะครับ นี่ครับปุ๋ย เคมีปุ๋ยยูเรียนะครับผม หวังก็จะมาหว่านสองกระสอบนะครับ วันนี้สองลูก ผสมกับสูตร สิบห้า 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 นะครับ ใส่ข้าวโพดนะครับ เขาจะเร่งต้นเร่งฝักเร่งดอกให้เราได้ ดีมากเลยนะครับ สูตร สิบห้า ยูเรียนี่ก็ เป็นปุ๋ย ไนโตรเจนนะครับ ก็ เร่งต้นเร่งเขียวนะครับผม เม็ดสีขาวเลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวน้าหวังขอตัวใส่ปุ๋ยก่อนนะครับผม คลิปนี้น้าหวังก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวน้าหวังทำงานอีกสักสองวันสามวันนะครับน้าหวังก็จะออกหมายนะครับผม